สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนค่ะมื้อนี้เพชร พารวยสิมาอยู่อ่ามาอยู่อ่า สำนักอาจารย์ปู่คำแสนเด้อค่ะสิมาตามตัวเลขของปู่คำแสนนะคะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเด้อค่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะเนาะ มื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ที่สำนัก ปู่คำแสนเนาะค่ะสิมาตามตัวเลขของปู่คำแสนเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิบอกตัวใดได้เลขตัวใดฝันตัวใดเนาะค่ะฝันแบบใดเนาะค่ะเฮาก็มาตามกันเลยเด้อค่ะว่า ปู่คำแสน อ่าเจ้ากาดำสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะมาตามกันเลยเด้อค่ะ
เนาะ
อืม
โอ้ซื้อในเบอร์กะละมัง ว่ามันสิถือคือว่าติเนาะ
ครับ
นอนตื่นบ่ครับนี่
ฮะ
นอนตื่นติ
เพิ่งตื่นติ
เพิ่งตื่นนี่
<laughs>
มื้อคืนก็ยังแจ้งอยู่
เพิ่งแจ้งเมื่อวานนี่ตอนเช้าตอนเช้าไปงานศรีสะเกษ
มาบ่
ครับ
กลับมาห้าโมงไปงานสุรินทร์
อืม
หกโมงหอดเจ็ดโมงเช้ากลับมาบ่ทันได้นอนนอนตอนเจ็ดโมงเช้า
อืม
อืม
ครับถ้ามาเมื่อวาน เปลี่ยน
ไปหม้องนี้หม้องหนึ่งนี่เมื่อวานปัจจัยได้ได
มา
อื้อ วาน
อิหยัง
บ่ว่าปู่นะ บวงสรวงเทื่อเทื่อว่านปัจจัยเลยได้ซั้นดอก
บ่เคยเห็นอาจารย์รับบวงสรวงบ่เคยพ้อเลย
อืม
มันเป็นหอยทากบัดนี้มันอยู่ในห้องน้ำมันเกาะอยู่ผนังห้องน้ำ
ครับ
อืม
เกาะอยู่ผนังห้องน้ำมันกูไปอาบน้
อืม
ครับ
ำก็เลยได้เอาน้ำสิ ใส่มัน
อืม
อืม
ว่าให้มันออกให้มันออกไปจริงๆไหม
ครับ
ครับ
มันก็เลยงวกหน้าเบิ่งเฮาสิ
อืม
เป็นหนาทุกต้นเลยเด้
อืม
งวกหน้าเบิ่ง พอทีทีมันบ่ออกมันกระโดดลงหน้าเกาะขามันนี่
อืม
ครับ
ก็หอยตัวนั้นน่ะ
หอยทาก
ครับ
เออ เกาะขามันเอาเอามือดึงออกดึงออกดึงออกจนสิหลุดแล้วก็โยนทิ้งไป
ครับ อื
อืม
ม ครับหอยทาก
อืม
หน้าตาคือคนเลย
แม่นแต่เป็นลายคือเสือนั่นเด้
ลายคือเสืออืมครับ
อืม
หอยทากอิหยังแบบนั้น
หอยทากหน้าตาเหมือนคนลายเหมือน
อืม
อืม
เสือ
มันกำลังเห็นอีหยังแปลกๆบุ อืม บัดนี้อันนี้ก็เป็นความฝันให้ทุกคนไปแปลเอาเองนี่แต่ว่าอีกที่ปูแปลเนี่ยก็จะเป็นอีกโตหนึ่ง
ครับ อื
อืม
ม
ก็จักมันสิถือหรือบ่ถือก็บ่ฮู้คือกัน
มัน
ครับ
ครับ
สิเป็นคือเราคิดไว้บ่
แม่นมันสิเป็นที่เราคิดไว้บ่อันนี้จะเขียนลงให้ในใบพลู
อืม อืม
ครับ
เขียนลงให้ในใบพลูเลยเออ
เอาในใบพลูเลยเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
เป็นยังไงงวดที่แล้ว หืม
งวดที่แล้วว้ายเต็มๆแล้ว
เต็มเต็มครับ
หืม
ถูกแล้วงวดที่แล้ว
จะว่าจะว่าเต็มเกิบกับจังใดบุเนาะ
เออมันเต็มเกิน
อืม
มันสิบ่สุภาพ
เออมันจะพอจุดทางกับว่าเต็มประตูไว้เลยเนาะ
เต็มประตู
อืม
เออ บอกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ล่างอืม
ครับ
อืม
มันถึงมาล่าง
ตัวเดียวแค้น
ครับ
อืม
แข็งๆเลยทีเดียว
ตัวเดียวกันแข็ง
ๆอืม
ถือมันจำหนักอยู่นี่ก็ได้ลูกศิษย์
อืม
ครับ
อืมถ้ามาถ่ายย้ำอีกนะอันก่อนมันสิออกปูฝันอย่างเดียวมันเลย
อื
ครับ
ม
ฝันว่าโกนหัว
ครับ
ก็เลยว่าศูนย์เก้ามาคักๆอืม
อืม
อืม
วันนี้ก็มาอีกลูกศิษย์ก็ได้ลอตเตอรี่ไปผู้ละสามใบห้าใบเจ็ดใบผู้ใดมาขายก็บังคับให้ซื้อเอาเลยศูนย์เก้าศูนย์เก้าอย่างเดียว
ศูนย์เก้าตัวเดียว
ครับ
ครับ
เลย
อืม
ครับ
ลูกศิษย์ปู่บอกว่ามาตามให้แหน่มาตามให้แหน่ใจสิขาดแล้วเพิ่นว่า
หืม
มาตามให้แหน่ใจสิขาดแล้วเพิ่นว่า
ใจ ล่อเลขไว้ผู้
รอดเด็กไปปู่ เป่ามาตามให้แหน่เป่ามาตามให้แหน่ก็เลย
อืม
ครับ
ได้มาตามเลย
ไป
ขึ้นค่ะขึ้น
อืม ดูแต่สมมติว่าไหนเนาะ
ถูกตาสมรส ครับเอาเพชรนั่งอยู่บ่ยื่นขึ้นเอ้าโอ้ย
สู้บ่ได้แล้วเขาเฒ่ากว่าหมู่เนาะ
อืม ทำสาว หานักร้องยังไม่ได้
อืม
อืม ก็มันมันมันเป็นลูกทุ่งผสมอีสานใต้
โอ้
อืม
เกินเบิ่งปู่
หืม
เกินเบิ่ง
จำไม่ได้
จำบ่ได้คือผม จำบ่ได้คือกันผมก็จำบ่ได้คือผม
อืม มันนี่นี่ มาเล่าเรื่องฝันหน่อย
ครับ
ครับ
ฝันนี่ หอยทากนี่กูตีเป็นหอยกับ ห้ากับหกมันเป็นตัวหอหีบ
อืม
อ๋อ
ก็เออก็จะเป็นห้ากับหก
ครับ
ครับผม
อืม
หวยห้าหวย
จากนั้นน้ำก็จะเป็นหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม ส่วนนั้นกระโดดเจาะขาอยู่แล้วเป็นเจ็ด ประมาณนี้อืม
อืม
ห้าหอหีบเป็นห้ากับหก
อืม เออมีห้ากับหก
ห้าหกหนึ่ง
แล้วก็
น้ำเป็นหนึ่งเจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งอืม
เจ็ดกับหนึ่ง
กับหนึ่ง
อืม
อืม
งั้นปู่ก็จะมาแยกตัวให้
ห้ากับหกเจ็ดกับหนึ่ง
อืม
ครับ
เพราะว่าถูกไม่ถูกก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อมันจะมีเข้ามีออกบ้างล่ะ
ครับ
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 อืมถ้ามันออกก็ถือ อืม
ครับผม
แม่นอยู่
ถ้ามันออกก็ถือถ้ามันก็บ่ออกก็บ่ถือละอ่ะ
<laughs>
ก็พอได้หาได้สิบไปเนาะอืมก็ได้รุ่นนั่นละ
อ่ะ ครับ พอได้รุ่น
อืมก็ได้เล่น
ครับ
อ้าก็ต้องเข้าแหล้วเนาะมาหาปู่ทั้งเทื่อเนาะ
อืม เอาก็ กูก็อยากให้เขาทุกงวดนั่นแหละอืม
ครับ
ก็อยากให้เขาก็อยากให้ได้หมดนั่นแหละอืม เพราะว่าจะได้ อ่ามี เอฟ ซี ติดตามเยอะๆทุกๆช่องไง
ครับ
ส
ครับ
อืม
าธุ
สาธุสาธุ ครับ มาหาปู่จะได้ก็
ถ้าว่าถือก็จะเศร้าเบิ้งซะเนาะเออ
<laughs>
อืม
แต่ถือเขาก็ยังได้มีคอมเมนต์มาเนี่ยไปตามเลขปู่ให้แน่
เออพอ พอได้เป็นกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจนะ
อืม พอได้เป็นขาน้ำมัน
อืม
ครับผม
ครับ
ไปนั่นไปไปหาไปสอบหา
ครับ
หาคนเบิง
ครับ
อืม
คนเบิ่งก็นั่งเบิ่งอยู่แต่บ้านซื่อๆได้ล่ะเนาะ
แม่นคนตายต้องแลนเด้
ไอ้หมู่เฮา คนไทยต้องแล่นหา
อืม ต้องแลนหา
ครับ
บัดนี้คนทุกข์เป็นไผฮู้บ่
คนถูก
แม่นปู่
เป็นคนให้
เป็นคนให้
ให้บ่ถืกเขาก็ว่า
เออ
ให้ถือก็ก็ย่อง
ให้
เออ
ให้บ่ถือเขากติ
ถือเขาก็ย่อง ครับ
เออ
อืม
นี่แล้วก็เลยอมทุกข์ไว้เลยบัดนี้
ก็เลยอมทุกข์ไว้อืม บัดนี้ก็สังเกตดูเลขปู่สิบ่หลาย
ครับแมนครับ
อ่า เลขปู่สิบ่หลายจะเขียนให้สามตัวกับสองตัวเท่านั้น
ครับ
ครับ
อืม
ยังมีขึ้นก็แต่ขึ้นแต้มหนึ่ง
แต้มเดียว อย่างนี้ขึ้นก็แต้มเดียว
ครับ
อืม
ครับ
ใส่ปากกาใส่
นะเตรียมตัวนะ เอฟ ซี เตรียมตัวนะครับบูจับปากกาเราเด้อ
อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาเด้อนะครับ
หาปูใบงามๆก่อน ตามจริงใบพลูงวดไหนเข้าตาสมุดต้องเรียงไว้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 ทีนี้ก็จะเอาใบพลูนั่นมาเปิดนี่
อืม
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้แต้มหนึ่ง
เออแต้มย่างขึ้นกับลงเตะย่างลงกับลงแต้มหนึ่งย่างขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งบ่ไปไกล
บ่ไปไสบ่ไปไกล
อืม
ครับ
นะครับถ้า เอฟ ซี ถ้าได้จับจุดใดก็คงสิฮู้แหล้วเนาะเคยได้เคยเบิ่ง
โอ้แต่ติดตามมาหลายปีแล้วเขาเจ้า
หลายปีแล้ว
ผู้เขาฮู้เขาก็ถือซุงวดคือกันน่ะเนาะ
แม่น
ผู้เขาเล่นเนาะพวกเขาตามเนาะแม่น
เขาจะสิรู้เลยเนาะครับเนาะถ้าเลขของอาจารย์ของปู่เขาสิรู้เลยเนาะครับเนาะ
อืม
ครับ
คันเข้าก็คือเข้าตรงๆ
แม่น
อืม
คันเคลื่อนก็เคลื่อนแค่แต้มเดียวขึ้นลง
มิฉะนั้นก็ต้องล็อกไว้เลย
แม่นแม่นล็อกไว้เลย
ล็อก ขึ้นแต้มลงแต้มไว้เลย
แม่น
เขาเอิ้นว่าเลขมันขยับ
กันไว้เลย
อืม
เลขมันขยับ
อืม
เลขมันดิ้น
ต้องต้องต้องกันไว้เลยเวลา
ครับ
เสี่ยง
แต่ในกลุ่มลูกศิษย์นี่ปู่ให้เน้นศูนย์เก้าอย่างเดียวงวดไปแล้ว
อื
อืม
อืม
ม
บอกไม่ต้องกลับเลยบางสิ่ง
ครับแม่
อืม
อืม
สิลงในกลุ่ม ปู่
กลุ่มลูกศิษย์นะ
อ่ะนะครับ
กลุ่มลูกศิษย์
อืม
ครับ
ผู้ชมครับผมปู่จะเขียนตัวเลขแล้วนะครับ
นะครับวันนี้เพิ่นสิเขียนตัวเลขแล้วเด้อนะครับท่านผู้ชม วินาทีที่รอคอยนะครับ
นาทีระทึกใจมาแล้วครับ
วินาทีที่ รอคอยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ ฝากถามมานะครับท่านผู้ชมวันนี้ได้แน่นอนเด้อนะครับ
ปึ๊บ
วันนี้ได้แน่นอนนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บมา เอออ่ะ
รอสักครู่เนาะ
อาจจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ก็สิได้แล้วนะครับ
ก่อนที่เปิดใบพลู ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า
ครับ คร
ส
จ้า
ับ
าธุสาธุเด้อ
คนอะไรคนละแชร์เนาะ
เอฟซีนะครับ
อืม
ขอคนละ
อืม
กดอ่ากดไลค์กดแชร์ไปอืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่อง
แชร์เท่านั้น ครับ
YouTube
ครับ
อืม
แทรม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 แท
นั่น
อะไรนะเวลาเวลามันออกเขาจะพูดไงนะงวดประจำวันที่
รม รางวัลเลข
ท้ายสองตัว
ท้ายสองตัว
เลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เลขท้าย เออ
เลขที่ออก
เลขที่ออก
เลขที่ออกตาตา
แต่แต่
มาแล้วครับ
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกออกมาแล้วครับติด
โอ
เจ็ด
ติ
หนึ่ง้ห้าครับ
ดโอ
เจ็ดหนึ่ง้ห้า
ชัดชัดเลยบัดเธอนี่
กับหกหนึ่งครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งห้า
ชัดเจนชัดเจน
เจ็ดหนึ่งห้ากับหกหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งหากับหกหนึ่ง
รู้สึกว่าชนกับไผ่ดอกเนาะ
บ่ชนเลยปู่บ่
โอ
อืม
ชนเล้ย
ครับ
อืม
เจ็ดหนึ่งหากับหกหนึ่งบ่ชนกับไผ
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
บ่
ครับครับ
หา
ชนกับไผ่ดอกเนาะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งซัดซัดเบิ้งซัดซัด
ครับ
อืม
เจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้ากับหกหนึ่งนะครับ
รวยเลยเนาะ
เพราะว่าเลข
เลข ปู่
เลขกูจะเป็นอย่างนี้แหละ
ครับเลขใบพลูปู่คำแสนเฉลยออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผมครับ มาแล้วครับผม เลขใบพลูนะครับ
เจ็ด หนึ่งห้า
เจ็ด
อืม
หนึ่งหากับหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็รวยรวย
ครับ
รวยรวย
รวย
อืม
รวยรวย
นะครับผม
รวยรวยรวย
รวย
แล้วก็รวยรวยนะครับ
รวยรวยรวย
รวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียวนะครับผมท่านผู้ชม
รวยอย่างเดียวนะครับปู่บอกว่าให้รวยอย่างเดียวงวดนี้
อันนี้ก็แปลความหมาย
อืม
ชัดเจน
มาจากฝันนะ
ครับ
ครับผม
เจ็ดหนึ่งห้ากับหก
อืม
หกหนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่ง
นะครับเจ็ดหกห้ากับหกหนึ่ง
อืม เว้าไปเว้ามาก็เจ็ดหกห้าแหละเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้า
ห้า
ห้า
กับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่งค่ะ
ครับผมเจ็ดหนึ่งห้ากับหกหนึ่งนะครับผมเป็นเลขตีมาจากความฝันของปู่
เจ็ดหนึ่งห้ากับหกหนึ่ง
อืม
นะครับผม
เลขใบพลูนะครับ
ปูลองบอกมึง
อืม
เลขใบพลูนะครับ
ปูลองบอกมึง รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหก
สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ
เลขที่ออกมันออกหกตัวเนี่ย
อ่ะ มันออกหกตัว
อันนี้มันมีห้าตัว
เอาเอาเอาเลขท้ายก็ได้ครับ
ครับ
เออ
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
ครับ
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เลขที่ออก
แต่แต่นาน
หก
หกหนึ่ง
หนึ่ง หกหนึ่ง
หก หนึ่ง
อืม
อ๋อนี่แหละ
อืม
ที่เด็ดเลยปู
อืมถ้าถ้าจะไปซื้อหกตัวก็
ครับ
เอาศูนย์ใส่
อืม
ครับ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
เออ
โอ
เออเ
โอ้
้
ออ
หกโตพอดี
หกตัวพอดีเลย
หกโต้พอดีได้หกโต้เลยว่ะปูเอาอีกเบิ้งเท่านึงนะปู
เออ จะเอาจะเอาศูนย์ใส่เอาศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้หกตัวถ้าเราไปซื้อ
ครับผม ครับ
ศูนย์
รางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่
วันที่สิบหก
สิบหก
สิบหก
กุมภาพันธ์
กุมภา
ครับ
เลขที่ออกศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
อ่า
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
โอ้โห
เหล็กงามแห้งเหล็กงามแห้งครับผม
เอา เอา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 ไปเสือเด้อพี่น้อง
ครับผม
ปูบอกแล้วปูบอกแล้ว
เดี๋ยวก็เอาเลขได้นี่แหละซื้อวนให้หมด
ครับ
แต่ไม่ได้หกตัว
ให้มันได้หกตัว
อืม
อ่ะได้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืมอ่าผู้มีโชคมีลาภหมาน
ปูมีโศกมีหลาบมาเดี๋ยวผมขอสอง
อ่าผู้นี้ซื้อ ผู้นี้ซื้อใบกู้แหละ
ปูถือไป
เขาอยู่ตามตามตัวละเอียดสูงเนาะ
เพชรนะลุยลุยลุยสู้ลูก
ครับ
อ๋อนี่เด้อค่ะเลขใบพลูปู่คำแสนเด้อค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ได้มาแล้วเด้อค่ะเจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
รีบไปหาซื้อด้วยค่ะรีบไปหาซื้องวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆด้วยค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าด้วยค่ะ
ค่ะ
งวดนี้อย่าลืมตามอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
นะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะแคปไว้ด้วยค่ะแคปไว้
เอาไป เอาไป
นะคะ
โอเค
ก็ป๋าจัดจัด จัดเลย
โอ้ยโอ้ย
ผมจัดเลยผมลบของจัดเลย
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ผมจะมีรางวัลข้างเคียงดูด้วย
โอ้ มีรางวัลข้างเคียง
ถ้ารางวัลข้างเคียงก็จะเป็นศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเนี่ยรางวัลข้างเคียงนะ
อ่าเรามีรางวัลข้างเคียงอีก
เออนี่มันอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยเออ
ครับ เออนี่นะครับคุณผู้ชมอ่าคุณหลาย
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน้าปกน้อยหนึ่งหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม